จรรยาบรรณของแพทย์สามารถจำเป็นกลอนได้ดังนี้ จรรยาแพทย์พึงควรทำประจำใจ 12 ข้ออัธยาศัย ใคร่ควรทราบ เมตตาจิตไม่คิดหวง ห่วงแต่ลาภ รู้น้อยนับ กลับอวดโอ้ โอ่ทุกวิ บังความเขลาของเราไว้ไม่ให้มี ส่วนความดีของผู้อื่นยืนตำหนิ เห็นลาภกั้นคานอำนาจอคติ ไม่หวั่นไหวในสิ่งที่มีแปดธรรม ละอายบาปหยาบเกียจค้านหมั่นเป็นนิจ สติคิดมิมัวเมาเขาว่ากรรม รู้ตัวยารู้โรคารู้คุณธรรม หมั่นประพฤติให้สม่ำเสมอเอย จรรยาแพทย์พึงควรทำประจำใจ 12 ข้ออัธยาศัย ใคร่ควรทราบ เมตตาจิตไม่คิดหวง ห่วงแต่ลาภ รู้น้อยนับ กลับอวดโอ้ โอ่ทุกวิ บังความเขลาของเราไว้ไม่ให้มี ส่วนความดีของผู้อื่นยืนตำหนิ เห็นลาภกั้นคานอำนาจอคติ ไม่หวั่นไหวในสิ่งที่มีแปดธรรม ละอายบาปหยาบเกียจค้านหมั่นเป็นนิจ สติคิดมิมัวเมาเขาว่ากรรม รู้ตัวยารู้โรคารู้คุณธรรม หมั่นประพฤติให้สม่ำเสมอเอย